Altis เข้าใหม่ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี สิบเก้า ผลิตปลายปี ไมล์แค่ สี่หมื่น กับอีก หกร้อย ครับ ฟังก์ชันครบป้ายแดงมันล้านหนึ่งครับ ตอนนี้ราคาดีเหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ เก้าพัน ต้นๆ ฟังก์ชันครบครับ มี navi มี cruise control เบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า และไมล์มันน้อย ไมล์มันแค่ สี่หมื่น โลนะสำหรับคันนี้ รถสวยแลกรับเข้าใหม่แบบยังไม่ได้เก็บงานครับ ใครหาอยู่รีบมาจัดนะ ผมรีวิวละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ใครหาอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกเมื่อวานนี้มีรถเข้ามาใหม่ครับหนึ่งเทรลเลอร์แล้วก็มีรับมาปรับปลายนะครับอีกประมาณ สามสี่ คัน รวมๆแล้วประมาณ สิบสอง คัน ใครสนใจรถมือสองสักคันครับเพชรยนต์สต็อกแน่นๆครับมากกว่า ห้าร้อย คันนะและที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับมีรถจอดอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเกือบสามร้อยคันได้นะครับ และเมื่อวานนี้มีคันนี้เข้ามาครับ เข้ามาเนี่ยสิบกว่าคันเนี่ย ผมว่าคันนี้เด็ดสุดนะ ใครกำลังมองหาครับ Altis ครับ ได้โฉม new ปี สองพันสิบเก้า และคุณได้เป็นแบบไฮบริดตัว High ครับ ท็อปสุดของรุ่น ฟังก์ชันต่างๆ มีให้คุณครบครันแล้วนะครับ ราคาออกมาใหม่ล้านหนึ่งครับ ตอนนี้ราคาดีมากเลยนะ และไมล์แค่ สี่หมื่น กับอีก หกร้อย กิโลอะนะครับ ใครสนใจมาจัดได้คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นตัว Hybrid High ครับ ท็อปสุด ออกมาใหม่หนึ่งล้าน เก้าหมื่นเก้าพัน ตีเป็นล้านหนึ่งนะ ปี สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน และไมล์มันแค่ สี่หมื่น กิโลอะคุณนะครับ ใครหา Hybrid High ครับ ตัวท็อป มี navi มีม่านหลังนะ แม็ก สิบเจ็ด นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำได้ มีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับ ระบบนำทาง cruise control เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์หลังมีให้แล้ว จัดเลยนะ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน ต้นๆ เก้าพัน กลางๆ ประมาณนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะ คันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นกับหกร้อย ครับ สนใจมาจัดได้ ดอกเบี้ยต่ำครับ ถ้าเป็นปี สิบเก้า แบบนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับ ผ่อนอยู่ เก้าพัน เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ และทุกคันนะครับ จองเข้ามาเดี๋ยวผมมีชิคครับ มาตรวจรถให้คุณนะครับ สองร้อยสิบห้า จุดครับ ตรวจเสร็จออกเอกสารใบเซอร์ใบการันตีให้ชิคเขาจะมาตรวจบอดี้ภายนอกครับ ห้องโดยสารภายในครับ ระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์เกียร์ และโครงสร้างหลักนะซื้อรถมือสองทั้งทีคุณซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้สภาพดีๆนะครับ ต้นน้ำเราดีแลกรับเข้าใหม่เป็นแบบนี้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์มีชิคนะครับ เป็นบริษัทตรวจรถชั้นนำของประเทศ มาตรวจรถออกใบเซอร์ใบการันตีให้ มาซื้อที่เพชรยนต์ครับนะอ่ะมาดูรีวิวด้านหน้าดีกว่านะครับ ใน rate ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าๆนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ครับ มี daylight ให้แล้ว ทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ นะ โลโก้ด้านหน้าครับ มีหุ้มเรซินแบบนี้ นะเป็นสัญลักษณ์ตัวท็อปครับสำหรับตัว Hybrid High การประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โลลิตรนะครับขับในเมืองได้นะขับออกต่างจังหวัดก็ดีเครื่องมัน พันห้าร้อย นะครับอัตราเร่งดีนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน พันแปดร้อย ซีซีนะครับ Dual วี วี ที ไอ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้เจ้าของเดิมเขาติดสเกิร์ตมาให้นะจะต้องมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะมีร่องรอยถลอกบ้างนะแต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างหลักอะไรต่างๆเนาะสีที่เป็น body ไม่ใช่สเกิร์ตเนี่ยผมว่าสีเขาโอเคนะไม่ได้แบบว่ามีรอยบุบรอยถลอกใดๆนะครับโป่งซุ้มล้อแน่พิสนิทครับล้อแม็กนะสิบเจ็ด นิ้วดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยโลโก้ไฮบริดอยู่ครบๆครับรถสวยสภาพดีนะครับคันนี้กระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วภาษีครับ หกเก้านะแล้วเป็นหกเก้าแบบกันยานะก็ใช้งานได้อีกประมาณสักสิบเดือนนะสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้นะครับสำหรับภาษีสันเลี่ยมคมครับสวยๆเลยใครหาอยู่มาจัดนะ Hybrid High ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับและมาแบบนี้ไมล์สี่หมื่นแบบนี้ใน rate ราคาค่าตัวนะครับไม่ได้แรงเลยนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์สี่หมื่นกับอีกหกร้อยโลเองนะครับสนใจคันนี้รีบมาจัดมั่นใจว่า ไม่นานติดจองนะครับเพราะสเปคนี้ลูกค้าถามเยอะครับนะยอมยอมรับเลยว่าก่อนถ่ายทำนะผม ส่งรูปนะครับไปให้ลูกค้าประมาณ สี่ห้า คนและรอตัดสินใจอยู่นะครับใครสนใจสเปคประมาณนี้นะครับมาจัดได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ครับนะเสรีไทยหกสิบแปดนะครับแล้วก็จะมีที่ศูนย์เทวงศ์สี่สิบหกแห่งนี้ที่เป็นสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับรถเข้าใหม่จะมาจอดที่นี่ถ้าคุณอยากดูแบบเน้นแบบรถเข้ามาใหม่อ่ะนะได้ความสดใหม่มาที่ศูนย์เทวงศ์สี่สิบหกครับตัวเลือกเยอะกว่าด้วยนะติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับมาดูด้านท้ายกันนะอันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้นะครับจริงๆไม่มีนะสำหรับตัวพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์นะมีไฟท้ายเป็น แอล อี ดี light guide ครับโครเมียมลากยาวซ้ายไปขวานะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้สองจุดและมีกล้องถอยอะไรต่างๆให้แล้วนะครับด้านท้ายครับเปิดตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้ นะมาเช็คกันนี่ นะ ไฟท้ายครับของแท้ของเดิมไทโคอิโตะครับหัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับสภาพสวยเลยนะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์อยู่ครบๆครับสีข้างในนะผม แจ้งเทคนิคการดูเนาะ ตรงเนี้ยต้องสีด้านๆนะข้างนอกเงาเงี้ยโอเคนะแต่ข้างในถ้าคุณเจอเงาเงามาท้ายมันน่าจะทำสีมาแต่คันนี้ท้ายเดิมเลยนะครับตรงนี้สีด้านๆซีลเรียบๆไม่มียิงใหม่นะซีลที่ยิงใหม่มันจะปูดๆนิ่มๆหน่อยนะอันนี้เป็นซีลเดิมนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆครับหัวน็อตซ้ายหัวน็อตขวานะไม่มีร่องรอยการแกะขันแกะขยับแล้วไฟท้ายของแท้ของเดิมครับยี่ห้อไทโคอิโตะกระจกหน้าเดิมไปแล้วกระจกหลังก็เดิมนะไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับตะเข็บข้างแห้งๆนะใครหาครับ Altis มือสองสักคันเนี่ยเพชรยนต์มีห้าสิบกว่าคันนะ นะห้าถึงหกสิบคันน่ะถ้า gen ตัว new แบบเนี้ยราคาเริ่มต้นแค่สามแปดเก้าเองนะแต่ไม่จะเยอะนิดนึงนะครับใครสนใจ Altis มือสองสักคันนึกถึงเพชรยนต์ครับมีให้พี่เลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดอยู่แล้วสนใจทักมาได้นะตามเบอร์ติดต่อด้านล่างครับติดต่อหาผมได้เลยนะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ ชำนาญด้าน Altis นะผมว่าผมขายมา สี่ห้าร้อย คันแล้วสำหรับ Altis นะนะครับดังนั้นรู้ดูแป๊บเดียวรู้นะครับว่าคันไหนคุ้มค่านะครับน่าใช้เนี่ยผมจะแนะนำลูกค้าผมเฉพาะคันที่คุ้มค่าก่อนเนาะเป็นตัวเลือกแรกๆอ่ะนะครับเช่นสมมุติคุณอยากได้สีดำอ่า หนึ่งจุดหก รุ่น G ในงบประมาณไม่เกิน สี่แสน ต้นๆเนี่ยมันมีคันไหนบ้างผมบอกคุณหมดเนาะแล้วผมก็จะบอกว่าเฮ้ยคันเนี่ยมันมันน่าใช้กว่าเพราะอะไรเหตุผลหนึ่ง สอง สามเรามา อธิบายให้ลูกค้ากันถ้าคุณทักหาส่วนกลางบางทีเขาแรนเขา random sale ไม่ได้บางทีหรอกเขา random sale ให้คุณนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ Altis นะชำนาญเฉพาะทางไปเลยทักหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวเลือกคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้พี่ๆมาดูด้านหน้าฝั่งนี้ครับโป่งซุ้มล้อแนบที่สนิทนะล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆคันนี้รถบ้านนะครับแต่สภาพสวยเลยนะด้านข้างครับจะมี blind spot monitor ให้ใครจะมาแซงจะมีไฟโชว์ขึ้นเตือนตรงนี้นะกุญแจเป็น keyless ครับคันนี้กุญแจครบสองดอกเลยนะมี cruise control ครับมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกออกนอกเลนนะมันจะมีเป็นเรดาร์นะจับข้างหน้านะครับ มีปรับไฟสูงต่ำได้นะมีเปิดปิดไฟตัดหมอกได้ กระจกออโต้ครับเราสามารถเซตกระจกข้างพับข้างให้มันเป็นแบบปรับออโต้ได้นะฟิล์มเป็นไฮคูนะ ฟิล์มก็ดีนะเจ้าเจ้าของเดิมเขาดูแล้วสาดีครับคันนี้ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะเราก็จะมีที่ดันหลังด้วย นะครับนี่เบาะสภาพดีเลยนะนี่คือแรกรับนะย้ำนะครับแล้วคุณดูไมล์เขาดิ ไมล์อยู่ สี่หมื่นหกร้อย เองอะนะครับไมล์น้อยมากนะ นะครับสภาพดีเขาก็เช็คตามรอบปกติเนี่ยอันเนี้ยใบเช็คตามรอบอะไรของเขาเนาะ ก็จะอยู่ครบนะ อ่าเจ้าของดูแล้วสาดีครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยสำหรับ Altis ครับแล้วไมล์มัน สี่หมื่น โลมี navi นะมีระบบนำทางครับรุ่นเดียวของ Altis เลยที่มีระบบนำทางคือตัว Hybrid High เนี่ยแหละนะครับอ่าเวลาถอยก็มีเชื่อมต่อกล้องครับใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับมี nanoe ให้นะตรงนี้มี wireless charge ให้ นะชาร์จไร้สายได้นะครับ push start พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายนะครับ cruise control อะไรต่างๆมีให้ครบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าครับมีโหมด drive mode เยอะเลย นะกุญแจครบสองดอกนะครับคันนี้นี่ใครได้ไปคุณโชคดีนะไม่ต้องมาขอกันเลยนะกุญแจมีให้คุณสองดอกครบๆแบบนี้เลยนะแล้วก็จะมีตัวตรงเนี้ยถ้าสมมติกุญแจคุณหายคุณเอาไปศูนย์เนาะ นะบอกเขาว่า Altis นะครับแล้วก็เนี่ยรหัสนี้เขาว่าทำกุญแจให้คุณใหม่ได้เลย นะสภาพดีครับกุญแจครบสองดอกมาจัดกันได้นะคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังนะด้านบนครับกระจกตัดแสงเป็นออโต้สภาพสวยครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะเบาะก็เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเบาะสภาพดีครับคอนโซลสวยนะ ใครหาอยู่มาจัดนะครับคันนี้รับประกันคุณเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับ Hybrid High ครับท็อปสุดของรุ่นนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน ต้นๆนะ เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย ไม่เกินเนี้ยนะครับสนใจมาจัดได้เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์ครับตัวท็อปสุดนะเบาะสภาพดีมากนะครับไมล์มันน้อยนะ เขาวิ่งน้อยครับคันนี้มีที่วางแขนที่วางศอกครับและเราสามารถพับได้แบบนี้เลย นะนี่พับเบาะได้นะครับแบบ สี่สิบ หกสิบ ครับ ใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับ Altis ครับ Hybrid High นะ ประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โลลิตรนะ ข้างหลังก็นั่งสบายครับ แอร์หลังมีให้คุณแล้ว ช่วงล่างโฉมนี้เป็นปีกนกคู่นะ จะเหมือนกับพวกแคมรี่แล้วนะขับนุ่มๆครับ แล้วก็ราคาประหยัดนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ หาสีขาวมุกไมล์สี่หมื่น อยู่ไม่นานแน่นอนนะคันนี้ผมการันตีเลยว่าสเปคประมาณนี้มันอยู่ไม่นาน อย่างคันที่แล้วไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันนะ สองวันวันวันกว่าๆนะครับ หลังจากรถเข้ามาเนี่ยติดจองแล้ว คันนั้นเป็นสีเทาดำไมล์ขนาดแสนต้นนะแสนหนึ่งพันนะครับ คันนี้ไมล์สี่หมื่นผมว่ายังไงก็ไปไวนะ แล้วราคามันดี ห้าสามเก้า นะครับ ด้านบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆ สภาพสวย เบาะแน่นตึงนะครับ ข้างหลังตรงนี้มีแอร์แบ็กซ้ายมีแอร์แบ็กขวาครับนะพรมเพดานด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิม ใดๆนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีการันตีกระจกนะครับ เดิมทุกบาน เราขณะนั่งอยู่เราสามารถพับเบาะได้นะแบบนี้เห็นไหม นะพับได้แล้วเราหยิบของด้านหลังได้เลยนะครับนะด้านหลังมีม่านนะครับ มีม่านหลังดึงมาเกี่ยวได้เนี่ยใครหาอยู่ครับ Altis ครับที่ฟังก์ชันมันครบที่สุดแล้วนะระบบความปลอดภัยก็เหนือมาตรฐานนะ มีแจ้งเตือนชนหน้าครับ แจ้งเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆให้คุณครบแล้ว แล้วตะกี้ตอนผมสตาร์ทผมไม่เปิดไฟให้คุณดู ไฟท้ายผมชอบมาก เป็น แอล อี ดี แบบ light guide นะแบบเข้มเต็มอะนะครับ ไม่ได้แบบเป็นหลอดไส้เหมือนพวก หนึ่งจุดหก ละนะสนใจคันนี้นะครับ การันตีคุณว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ท็อปสุดครับ ป้ายแดงล้านหนึ่งนะหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันนะ ขาดพันเดียวผมตีไปล้านหนึ่งนะฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่เก้าพันนิดๆอ่ะเก้าพันสามนะขอแค่ดีๆนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านทั่วไทย หาตัว high ตัวท็อปมาจัดได้เลยนะรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้นะจองเข้ามาเดี๋ยวผมแจ้งตัวรถให้ มาเช็คโครงสร้างด้านข้างครับ หัวน็อต นะไม่มีรอยสนิมนะครับ ไม่มีรอยประแจแกะขันไขขยับใดๆนะครับ สภาพสวย มาเดี๋ยวดึงสปอตเมนอาร์ครับ เช็คโครงสร้างด้านข้างให้ดูนะนี่รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆไล่เรียงกันไปเนาะกระดูกงูแบบนี้ นี่สภาพสวยครับนะการันตีไม่ผิดหวังอ่ะนะใครหาครับไฮบริดตัว high นะท็อปสุดสีขาวมุกนะครับ ราคาหายไปเกินครึ่งแล้วนะแล้วไมล์มันสี่หมื่นโลนะครับ สีขาวมุก นะเจ้าของเดิมก็ติดสเกิร์ตให้หน่อยนึงนะ นี่รอยหนีบชุบเบาะสีสปอนเมนอาร์ครับคมๆชัดๆนะสภาพสวยนะครับ พยายามรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะดูจบสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ตัดสินใจช้ารถติดจองแน่นอนนะคันเนี้ยนะสภาพดีนะเก็บงานแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าแรกรับมันสวยนะ มันก็มีร่องรอยถลอกอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ แต่เพชรยนต์ไม่ได้ขายรถเดิมๆนะ เราเข้ามาแล้วเราเก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้ครับ ช่วงล่างของเหลวระบบไฟฟ้า แบตเตอรี่เราดูแลโดยไทยพลัสครับเนี่ยหน้าบริษัทเราเลยมีนะแล้วก็ในเรื่องของการเก็บงานเราก็เก็บให้นะครับ มีอู่ที่ไว้ใจได้เนาะเพราะเราปรับเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้ไม่ได้ขายรถเดิมๆนะ มีเนวี่ครับคอนโซลสวยนะเบาะแน่นตึงเลยนะครับนะมีปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะมีที่ดันหลังคู่คู่เลยนะแล้วตรงนี้ครับมีกุญแจสำรองครบครบสองดอก นี่แผ่นเพลทครับมันเป็นสิบเก้านี่มันผลิตปลายปีแล้วนะครับไตรมาสสุดท้ายของปีสิบเก้าแล้วสิบเก้าปลายปี นะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับสภาพสวยนะ ไม่ผิดหวังนะคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะหา Altis มือสองสักคันครับนึกถึงผมครับเป็กเพชรยนต์นะผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะด้าน Altis นี่ก็ สี่ร้อยคันได้นะผมขายมาตลอดสี่ปีอะนะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณสักสิบคันสิบกว่าคันนะครับบางเดือน peak ๆก็ โอ้โหเคยขาย Altis เยอะสุดนะ เดือนหนึ่งมันประมาณยี่สิบสามคันนะครับผมขายนะนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้แต่ถ้าทั้งถ้าทั้งบริษัทอ่ะเราก็ขายเดือนหนึ่งประมาณสี่สิบคัน นะครับ Altis มือสองนะนึกถึงเพชรยนต์ครับเราปรับสภาพพร้อมใช้มีทุก gen มีทุกโฉมครับสต็อกแน่นเลยเนี่ยมองไปทางไหนก็เจอนะ Altis นะเพราะเราขายเยอะเดือนหนึ่งมี สามสิบสี่สิบ คันได้นะครับคันนี้สภาพสวยครับสนใจติดต่อเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มาเช็คตัวห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องสภาพสวยครับหัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะมีแต่คราบฝุ่นเนาะ นะครับรถเข้ามาใหม่นะมันยังไม่ได้ปรับสภาพมีคราบฝุ่นสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังครับรูระบายอากาศต่างๆซีลต่างๆอยู่ครบครับ นะตาปั๊มโตโยต้าแบบนี้อยู่ครบๆเลย นะฝาหน้าของแท้ครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะเบ้าโช้คเดิม นะสีตรงนี้ครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับหัวน็อตเนาะไฟหน้าของแท้ของเดิมครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะได้การประหยัดน้ำมันครับอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โลลิตรครับใครหา Altis ครับ Hybrid High ไมล์สี่หมื่นกับอีกหกร้อย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย ไม่เกินเนี้ยนะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยตามเบอร์ติดต่อด้านล่าง ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับจองเข้ามาปุ๊บวันถัดไปผมตรวจรถให้เลยนะผมผมตรวจเองก่อนอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวจะมีชิคครับที่เป็นบริษัทตรวจรถมืออาชีพนะครับตรวจเสร็จเขาจะประเมินเนาะออกเป็น digital file ครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับส่งให้คุณทางไลน์นะก็จะดูผลตรวจสองร้อยสิบห้าจุดนะครับสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาครับรถสวยอยู่ไม่นานนะวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตครับรถเข้าใหม่ล่าสุดแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ